สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันตอนเช้าๆ อีกแล้ว กับน้องเนย น้องเนยตื่นแต่เช้าๆ เลย
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงก่อน
ได้อีหยัง ได้เงินตื่น ป้า เอาไป 10,000 มาสิถือไว้ให้มา
ให้พ่อถือไว้ให้ เมื่อฮอดเที่ยง
ได้เงิน 10,000 พุ้นเด้อ ตื่นมา ไปย่าง
น้องเนยตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เช้า ย่านบ่ทัน ขึ้นโคกหาเห็ดกับพี่น้อง สิมานบ่ บรรยากาศทุ่งนา ยามเช้าประมาณ 7 โมงพี่น้อง เช้าเฮาดอก เช้าคนอื่นตะเว็นบ่ทันขึ้น เช้าเฮาน่ะ 7 โมง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ไปกับน้องเนยวันนี้ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่เด้อพี่น้อง บ่ได้มักใส่เด้อ เพราะว่าบ่มัก แต่ก็บ่ต้องไปใส่เลย ไปแล่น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  สิบ่ทัน ทันเห็ดปวก บ่ทันเห็ดปวกได้นางเนย ปั่นรถถีบก็ใกล้สิเป็นแล้วเด้อนี่นะ นั่นก็ปั่นรถถีบเป็นแล้ว รีบๆ เด้อบัดนี้ มื้อแลงจั่งสิสอนเด้อ ปั่นรถถีบกำลังสิลิบๆๆๆ แล้วบัดนี้ ปั่นแข่งกับเอื้อยหลีได้สบายจักหน่อย โอ้ย ใส่มันขี่บ่เป็นจักเทื่อแล้ว โลดสิเป็นแหละ น้อยขี่เป็นก็ปั่นกับเอื้อยหลีด โอ้ย สบาย เอื้อยหลีด โอ้ย เอื้อยหลีดนำหลัง เนยน่ะปั่นก่อนแล้วแหละ รีบๆ ไปย่างเร็ว ไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ดพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย น้ำก็ยังไหลอยู่เด้เนาะ บ่ได้ใส่เสื้อสีเขียวเด้อมื้อนี้ <laughs> เสี่ยวเพิ่นโดดซิว เรามาพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดปวกตาบ โอ้ สองดอกพุ่นนะ
พ่อ ถ้าก็ได้อันนี้
ฮะ เก็บเนย โอ้ ได้เห็ดปวกตาบ ดอกหนึ่งอยู่เทิงอยู่เด้นี่ ดอกนี่ เออ สามดอกพุ้นเด้อ บานบักใหญ่ๆ ตัวนี้ลุยอยู่ เออ ดอกนี่น้อยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆ แล้วได้เห็ดปวกนะ ตาบนะพี่น้องเอ้ย แม่งไงนะมากินเบิด อ่ะ ถือไปให้แม่ไว้ สามดอก สามดอก นี่ กำดีๆ เออ ให้มันตกได้
ไปทางใดบาดนี้
หึ <laughs> มาพี่มาพี่ บ่ไปพูดมาพี่มาพี่แม่มาแล้วนี่ เห็ดปวกตาบพี่น้อง เบิดเด้อ <laughs> บุมาแล้ว
เอ้ยปลูกตับไง จะปีกตามพี่น้อง โอ้ยลอยเห็นบ่ไม่ใช่เห็น
หากิน ฮะ หัวกระแพง บรรยากาศพี่น้องน้อยเพิ่นมาเบิ่งน้ำไหลว่าซั่น จะเห็นหยัง โอ้โหน้องเนยสู้จริงๆลุยได้ทุกสถานการณ์ แต่ ปาโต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  หน่อไม้ใหญ่พี่น้อง
แมงก็มี อยู่เทิง
มันบ่มีแนวเกาะเสียเอาได้ดิ
ฝนตกค่ะ
จับ เนย
ได้แล้วหนึ่งแหนง ถือไว้เลย
แดงทำไม
เอายาวอยู่
เสียมนะกัวสับ
บ่ได้หยังหาขัวเลย
อือหือพี่น้องฮะกุยเลย ใช่
นี่ไง
หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ เดี๋ยวทางลุมมันนะทางลุมบอลเจ้าฮัก
เนยเสียมาดู เนยอยู่ดูหมอนะกับมี
ทำไมนะ
ตามไปเลยเลย ตั้งไว้อยู่เทิงสิ
ลูกเยี่ยมแล้ว
ลงเสียมเลย
แหนงมันพี่น้องแหนงหน่อไม้
เด้อ
กับลูกสาวน้องเนย ก็มาน้องเนย
ที่ลงไปเอาอยู่หลุมเลยครับให้มันไหลลงไปหลุมเลย ลงไป หนึ่ง
ปูจะไปเจียกดูลงใช่ปะ
โอ้ยไปจกได้แค่เสียมมันกับขึ้นโลก เสียมบดี
ลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย
ลงไปเลย
ลงไปอีกลงไปเลย
ทำไมมันไม่ลงเนย
นักเทียบเจ้าที่เฮ็ดตัวไหน
เฮ็ดไม่ได้ เฮ็ดยังไงได้ มันก็อยากเบิกอยู่ได้เลยฮะ
สิลงไปได้อยู่บ่เลย
บลู
โอ้พอดาวอยู่ลม
ถ้าสมุนพอก็ได้
นี่ให้ชมมือพอกันได้พี่น้องน้ำห่วย
โอ้คุณตกตรงบ่ ตกตรงบ่
ไม่โต๊ะก็ไม่ได้ไปงมมาแล้ว เอาไอ้ดีแล้วไปงมมา
โตเข้ากะบ่งมเมืองได้เนย
ข้างมันอยู่นั่งงมบ่ ไม่ใช่ดี
เพื่อลิดเลยสิมาแต่บ้านแต่เราสิมาเลยบ่
ไปย่างไปตามหวยเลยเจ้าไปตั้งเทิง
ไปโอเคไปเลยหาไปกัน
พ่อไปเดียว ได้
บ่ได้เลยน้ำใหม่พี่น้อง
เดินแม่งามๆเลยน้องดูมี
ไปพี่น้องน้ำใหม่ อยู่ในอันสวยสดงดงาม
เฮ็ดกับบ่เห็นเนาะ เราเฮ็ดก็ไม่ได้
น้องเนย มาหอดพายประธานนะพี่น้อง ถือเอานะ
ถือหยัง
ถือกระต่าย
นี่ นี่แน่ ลงเลย
มานี่
เฮ้ย เฮ้ย ลงมาอีกพี่ได้
ไปขึ้นไปน้ำพอ ไปโดดบนพูนเด้อโดดสูงๆเลยเด้อ เดี๋ยวมันฮักเลยล่ะ
ตะกี้เขาไปตึกแฮเว้ยได้จะได้
แต่มันพันขาดนะ คือพายประธานของบ้านนามง
ไปเลยลุยต่อเฮาหาไม้ ไอ้เห็ดปวกคอก
เห็นยังก็เอาฟัง
เดี๋ยวลงหัวเด้อ
ผู้พี่น้องเบิ่งนะ บักสูงๆนึงโดดได้แล้วได้เบิ่งดู
เด้อ
กองเต็ม
เดี๋ยวลงหัวเขาจะขึ้นเทิงให้เห็ดปวกคอกไปเจอกันอยู่บนนั้นแล้วก็ของไปวันนี้เนอะมันขึ้นเที่ยว
เออ
ไปเลย
ไปเลยแล้วน้องเนยแม่จะลงตรงไหนแล้วแม่น่ะ ไปแล้วไปแล้ว เนยฮับเด้อเนยแม่สิโดดลง เออเป็นวายเลย <laughs> ฮับหนึ่ง สอง บอกไม่เคยมึงขึ้นไปก้อนกูเลย <laughs> บ่กล้าโดดเนยเอ้ยกูย่านตกกูย่าน มึงแข็งแรงอะไร ไป เดินแม่ เอ้ยอีเลยเนี่ยเก่งนี่อีเลย ผู้อีพอขึ้นถึงพูน หาเบิ่งกระปูหาเบิ่งบักหอยก่อนแกงใส่หน่อไม้เป็นอะไร
หาลงทางงมหอยก่อน
โดย น้องเนยเล่นน้ำหนอง นั่งเราได้เพิ่นไป น้องเนยเราจะคว่ำไปฝั่งนั้นได้ยังไงล่ะทีนี้
แต่ว่าหางมหอยก่อน
ได้เยอะ ได้เยอะบางหอยมาใส่แกงหน่อไม้ พี่น้องแล้วเขาสิขวมไปได้เนยเนยสิบไลไปน้ำน้ำบ่เนยขวมไปฟังพุ่นนะจ๊ะ เป็นหวยประธานไง
พ่อความมากเลยเด้อ
เออ ห้องไว้บ้าง พอยังเอาหน่อไม้อยู่พี่น้องหวยประธาน
ไปกันเด้อ
ไปทางเด้อเลย ไปกันเด้อนะไปกันเด้อไปทางใด ไปความ กูความไปเดินกลางเด้อ
มันสิตัวยาก
พูดไปทางพื้นที่ โอ้ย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 
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า ถอดเกิบไปยัง
โอ้ กินน้ำเลยบ่วะ กินน้ำเลยจ้ะ
เลยสิเล่นน้ำบ่ บาดเช้าเลยบ่บาดนะ เล่นแม่แม่สิถ่ายอยู่นี่
พอเด็บอ่ะดิ
ถอดไว้ ขาเช้าแล้วแล้ว เล่นได้เอาเล่น
โอ้โห
นี่พี่ไปเล่นมั้ง
แล้ว
งับลงไปเบิ่งแม่สิพาไป ลูกเช้าจะเล่นน้ำเลยนะ นี่ลงมาเลยนี่ว้าน้องเนยเล่นน้ำอีกแล้วคนเดียววันนี้ อยากเล่นโอ้ย ความสุขของน้องเนยเนาะ
แกะผม
ฮะ
แกะผม
ไอ้แกะผมก็แกะเลย เปียกหมดหยอดอยู่พี่น้อง ลูกสาวไผเด้ ถืออีกเลย อู้แน่มันไปแล้วเนยยายผมไปเลย
อย่างนั้น
คุณนะ
ไปอยากงูเด้บัดนี้
บ่มีดอกแม่สิเบิ่งให้
แต่เขาหู
อันก็หู
น้ำเลย
อืม
ล้างหน่อไม้ให้หน่อยนี่ไว้
ล้างหน่อไม้พ่อป้าหน่อไม้ใหญ่พอได้ กูบังไม่เขินไปก่อนเลยเนย ตามน้องเนยเล่นน้ำพี่น้อง อุ้ย ว้าว อ้าวพี่น้อง
เช้าเช้าเลย
บาดเลยเช้าแล้ว
มันเช้า
อืม
เอ้ยสีเขียวมาเปียก
เดี๋ยวไม่เปียกอะ
ก็ ไม่อยากดิ
ย่านหยัง
อยากงูอยากงู
เออ
ฮะพอเชียร์ เยอะแยะ
เพื่อจีนาวแล้วบาทนี่
โอ้
เล่นตื้นๆกับม่วนเลยเล่นตื้นๆตัว ไอ้เล่นบอลนี่
ไม่ได้
แม่สิเผาให้ดอก ไล่ลงไปเลยเนย ไล่ตะเด็ดลงไปเลย อย่ามาขึ้นเพี้ยนยานเลยกินน้ำเสย
มันเป็นแบบเกิด
นอนผู้ หมุนดูบัดนี้
มัน รู้ของเฮา
ยังเป็นลูกโป่งเลย เอ้ย เนยหาหนามาดู เล่นน้ำพี่น้อง เห็นอยู่บ่อยากเล่นน้ำพี่น้อง อยากเล่นน้ำบ่
โอ้ยมาเด็ก
น้าเด้นะอยากเล่น
อยากงูเด็ก
หึ
งู
บ่มีแล้ว บักคิดใหญ่ๆก็ยกขึ้นได้พี่น้อง
โอ้
ห้องเสี่ยวมาเล่นน้ำก้อยเลย
บ่ได้
จุ๋ม <laughs> ความสุขไปได้บ่ได้ไหม
ใช่ว่าเนี่ยมาเห็น ใส่มีด
อีบอลถอยดีกว่า
ไม่ต้องเลย
ลงนี้ด้วยเลย
บ่ได้
<laughs> นาน
<laughs> เรียบร้อยเสี่ยวมาเล่นน้ำเจ้า
<laughs> ไม่สนใจคุณ
อ้าวคุณ เฮ้ยเนี่ยมาเล่นน้ำเสี่ยวมันเอาไว้ไว้
บ่ได้คือบุกไปบ่ได้
อยู่หันแล้วเออนอนมาเนี่ยเออพี่น้อง
เพิ่นมาขึ้นก็จะเล่นน้ำอีเนย
เล่นน้ำ พุ่นน่ะ <laughs> น่ะเก็บ
ป้ามาใส่ห้างเนี่ย
ยัง
เพิ่นอยากได้กาบ
นานไปแล้วนะ
ฮะใช่เลย
นี่ยังห้องลงอยู่นะ
ฮะ
ถ่ายน้องเนยเล่นน้ำพี่น้อง
หัวกระแบงเลย
ความสุขของน้องเนย
มาหัวกระแบงไง
หมออยากล่างกินให้หมอได้ไหม เพราะว่าที่พอกินเบิดเลย
หมดนะ
ให้พี่น้องเบิ่งดูหัวกระแปง
ปลาใส่เลยเนย มาเสียเลยเนย
โอ้ยว่าตัวหาแล้ว
พอตัวเขาแล้วหมอวะ
นี่ลงมา
น้องเนย น้องเนยแสนน่ารักเล่นน้ำคนเดียวพี่น้องมันนี้อลีบริมานะ
อ้าว
ไม่ใช้เนยมาให้แม่กินบ้างเนี่ย
เชียเลย
นี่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 ขาวๆนั่นไปเก็บเอาโอ้ไปเลยเดี๋ยวนี่นี่นี่
อ้ายหมด
ถือดีๆมาให้แม่กินเลย มันกินได้ไหมบัดนี้เอ้าเสียอีกแล้วเนยงม
โอ้ย ป้ามายุ่งแล้ว
ใส่
ไปหอใช้แล้ว
บาทนี่ไปเลย
นี่พี่
ใส่
ไม่บ่ลงดีกว่า
ไปเลยบาทนี่
ไปเลยไปกินซ้ำ
ไปกิน
เกิดมาเล่นน้ำเสียวเนี่ย
ผู้คาบไม้ไปได้แล้วผู้
โอ้
อิหยังนะมันแก้บ่หรืออนาง
แก
เชิงห้าแม่
เฮ็ดปวกก็บ่ได้จักดอกโอ้
เอา
ไป
ผมไปนี่
เออ
ไปเลยผม
<laughs> ล่าสุดพี่น้องเสียมเท่าแม่
จบกันพี่น้องเอ้ยเสียมลงกลางกอแล้ว
เนยเก็บดอกเล่นผ้าดิเนยเราเก็บไว้
เสียมเท่าแม่ลง
เดี๋ยวเขาเก็บกองไว้
ลงกอหน่อไม้ แต่ด้ามมันก็ไม่เอาเลย
ล่าสุด โอ้ยด่ามันกลับไปให้เล่าเขาจะเช็ดให้เล่าใหม่บ่
เสียมหาย
โอ้ยโทรศัพท์กระตุก
จบกัน
<laughs>
เสียมหนูหาย
เก็บมา นี่ ไป
เชิญ
เดินได้ทาง เดินทางหลังจ้ะ เก็บมันหลายๆนะเก็บมา เก็บดอกลิ้นฟ้าพี่น้องนะ เดินทางกลับพี่น้องเอ้ย
เลาะไปเลาะมา เลาะมาเลาะไป
นี่
ใส่ ใส่เห็ดละโงก
เออน้องน้อยเห็นมั้ง
เออนี่เห็ดละโงกนะพี่น้องเออเด่น
ละโง่ปะลุง
ดอกเดียวนี่นะ
นี่ เห็ดหาเบิดปีเบิดชา กันแต่ว่าเนาะ
เออหาจน
มันหอกป่า
มาออกในหัวนี่ซะลงที่
ลงขีดดูบ่ มีไข่มันบ่เนาะ
คุณค่ะ คุณค่ะ
แล้ว เอา เอา <laughs> ตกได้แล้วเอา เอา เอา <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย
ลา
น้ำหวยมาหน่อย หอดพอดี
สอนน้ำหวยพี่น้อง บ่แม่บ่วัน
เล่นอยู่บ่ หนาวเลย
มาเลยป้าเมื่อ
ไปนี่มานี่ขึ้นนี่
หนีเมื่อ
ขึ้นที่
บ่มันสั้นขึ้นมาบ่สั้น ย่าง เนย หมอเถียงนาแม่เท่าขาเสียมหนูหายมาสิ ไปย่าง โอ้ไปตาเล่นอะไรได้บ่นี่แมบตุ้มตุ้มตุ้ม เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยขอโทษตาอะไรได้พี่น้องเอ้ยลาอะไรได้บ่นี่
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจให้ด้วยพี่น้อง น้องเนยบ๊ายบายปะลุง
อย่าลืมกดไลค์ผมเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อไปบ๊ายบายว่า
บ๊ายบายดีปะลุง
ไปลุง
<laughs> ส่งผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เปียกมันหยอดอยู่พี่น้อง
ไป เปียก
แทนตา
สามาหน่อยตกน้ำเลยมึงเอ้ยเนยเอ้ยไป
ใช้
ไปยัง
ใช้มาหน่อย
<laughs> เออนี่แหละมาหน่อยเรื่องๆอันเขียวๆนี่แหละไป
แม่เอาไปนั่นน่ะ
เอ้ยเขียวเสือเขียวๆน่ะนะ เสือเขียวๆ
นี่ไง
เจอแล้วเสือเขียวๆเฮ้ย
ดูตัวแล้วนี่
<laughs>
แผนการว่าอยากเมื่อเปลี่ยนเครื่องแล้วเมื่อเป็นเครื่องเด้อ เด้อยังไง